นักลงทุนมือใหม่ขาดทุน 50% ก็ยังทนไหวถ้าคุณทำแบบนี้ ไม่ว่าตอนที่คุณเข้ามาในตลาดการลงทุนจะด้วยเหตุผลอะไรครับ คุณอยากจะถือยาว 5 ปี 10 ปี ราคาลงมาฉันก็ยังไม่ขายพื้นฐานดี จะ DCA ไปเรื่อยๆเนาะนะครับ แต่พอวันที่เราเนี่ยไปเจอภาวะตลาดขาลงจริงๆ พอร์ตติดลบ 20% 50% ซึ่งเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง วันนี้ผมเอาหนึ่ง trick มาฝากทุกคนครับ นั่นก็คือการจำกัดการขาดทุน ซึ่งแน่นอนครับว่าเราไม่สามารถไปบอกคนอื่นได้เนาะว่าหยุดขายก่อนนะฮะเดี๋ยวหุ้นมันจะลง แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ครับคือจำกัดการขาดทุนของพอร์ตการลงทุนของเรานั่นเองนะครับ อย่างเช่นสมมติคุณยอมขาดทุนได้ 10,000 บาท ทีนี้คุณลองไปดูซิว่าหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ที่คุณอยากจะถือเนี่ยมันมีการเหวี่ยงตัวเท่าไหร่นะครับ จุดที่มันลงมาเยอะๆเนี่ยนะครับมันลงมาเท่าไหร่ ถ้าคุณได้ตัวเลขนั้นออกมาแล้วนะครับ เราจะเอาเงินขาดทุนที่เรายอมรับได้ หารด้วยสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะได้เงินขึ้นมา 1 ก้อนครับ นั่นหมายความว่าถ้าเงินก้อนนี้คุณเอาไปซื้อหุ้น แล้วคุณเจอกับภาวะที่มันขาดทุนหนักนะครับ แสดงว่าคุณก็ยังอยู่ในจุดที่คุณยังกินอิ่มนอนหลับได้